Holysai ฮึบ โอ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ Holysai จะมาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ให้ฟัง มาเริ่มกันที่ข่าวแรกสั้นๆกับดีดีปล่อยของใหม่ C สองศูนย์สองสอง Portable Hi-Fi Carrying Case เป็นกระเป๋าสำหรับใส่เครื่องเล่นเพลงพกพา DAC amp หางหนู headphone หรือหูฟัง ไอ อี เอ็ม ต่างๆ ตัวกระเป๋าสีน้ำเงินเข้ม ทำจากไนลอน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดี ถักเกลียวคู่ บุชั้นในด้วยโพลีเอสเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี ปิดด้านล่างด้วยหนังวัวแท้สีดำสนิท ใช้ซิปเหล็กจาก วาย เค เค พร้อมสายสะพายลวดลาย ddHiFi โดยตัวกระเป๋ามีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มีน้ำหนักโดยรวม สองร้อยห้าสิบ กรัม มีราคาวางจำหน่ายราวๆ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ มาต่อกันกับข่าวเปรียบเทียบระหว่าง เค เก้า Pro AKM และ เค เก้า Pro ESS ว่าจะมีจุดแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เค เก้า Pro ถูกพัฒนาเป็น สอง รุ่นย่อย ได้แก่ เค เก้า Pro AKM ซึ่งมีชิป DAC เอ เค สี่สี่เก้าเก้า หนึ่ง ตัว และ เค เก้า Pro ESS ที่มีชิป DAC ES เก้าศูนย์สามแปด Pro ถึง สอง ตัว โดยทั้งสองแบบเป็น DAC ที่อยู่ในระดับเดียวกัน แม้จะมีความแตกต่างกันในพารามิเตอร์เสียงระหว่างทั้งสองเวอร์ชัน แต่ เค เก้า Pro ESS นั้นจะเหนือกว่า เค เก้า Pro AKM เนื่องจากการใช้ชิป DAC คู่ แต่ในแง่ของประสิทธิภาพเสียง ความแตกต่างหลักจะมาจากสไตล์เสียงของ AKM และ ESS โดยทาง AKM นั้นจะเน้นรายละเอียดของเสียงดนตรี ในขณะที่ ESS นั้นจะเน้นคุณภาพเสียง ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งสองแบบมีข้อดีและเอกลักษณ์ของเสียงที่ต่างกัน และในส่วนของราคา เค เก้า Pro AKM ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนนั้นจะมีราคาถูกกว่าประมาณหนึ่ง มาต่อกันกับข่าว Hiby เปิดตัวหูฟังใหม่ Hiby Thor Hiby Thor ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา เป็นหูฟัง ไอ อี เอ็ม Hybrid Driver ทรงกระสุน ใช้หนึ่ง Dynamic Driver Custom ขนาด หก มิลลิเมตร มาพร้อมกับแม่เหล็กนีโอไดเมียม ไดอะแฟรมคริสตัลเหลวเคลือบไทเทเนียม ให้ย่านกลางและต่ำที่ทรงพลัง ใช้ Driver สามศูนย์ศูนย์เก้าห้า Balance Armature หนึ่ง ตัว ที่เป็น Driver Custom ให้เสียงสูงที่ไพเราะ ตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ มีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่ สิบเจ็ด โอห์ม มีค่าความไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เดซิเบล ได้รับการรองรับจาก Hi-Res Audio body ทำจาก Stainless Steel แข็งแรงทนทาน ให้ความสวยงาม กระทัดรัดสวมใส่สบาย มาพร้อมกับสายหูฟังทำจากทองแดงความบริสุทธิ์สูง สามารถถอดเปลี่ยนสายหูฟังได้ สายยาว หนึ่งจุดสอง เมตร ขั้วสอง pin ศูนย์จุดเจ็ดแปด หัวปลั๊กทรงตรงขนาด สามจุดห้า Single End มาต่อกันที่ข่าว FiiO เค เอ สาม มีอัปเดต Firmware ตัวใหม่ การเปลี่ยนแปลงและปรับปรุง Firmware เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มีดังนี้ หนึ่ง เพิ่มฟังก์ชันความจำสำหรับปิดไฟแสดงสถานะ สามารถสลับตัวเลือกไฟแสดงสถานะผ่านแอปควบคุม FiiO เวอร์ชัน Android ได้ สอง เพิ่มฟังก์ชัน Power Policy Adjustment แบบ Dynamic เมื่อเปิดใช้งาน ระบบจะปรับการจัดการพลังแบบ Dynamic ตามอัตรา Sampling Rate เมื่อเล่น track ที่มีอัตรา Sampling Rate ต่ำ การสิ้นเปลืองพลังงานและการสร้างความร้อนจะลดลง สาม ฟังก์ชันสวิตช์ปิดเสียงแบบฮาร์ดแวร์ บนอุปกรณ์จะมีสวิตช์ปิดเสียงอยู่ ซึ่งสามารถปิดเสียงกระตุกที่เกิดขึ้นเมื่อสลับระหว่าง track ที่มีอัตรา Sampling Rate ที่ต่างกัน แล้วมาปิดท้ายกันกับข่าว Firmware Update สำหรับเครื่องเล่นเพลงของ Shanling การเพิ่มฟังก์ชันและการเปลี่ยนแปลงของระบบใหม่มีดังนี้ หนึ่ง แก้ไขปัญหาล็อกหน้าจอขณะใช้โหมด ยู เอส บี ดี เอ ซี หรือ Bluetooth Amplifier สอง เพิ่มตัวเลือก Never เพื่อการตั้งค่าพักหน้าจอ สาม เพิ่มการรองรับ ไอ เอส โอ ดี เอส ที ให้กับแอป Shanling Music สี่ เพิ่มฟังก์ชันการค้นหาแบบเรียกดูโฟลเดอร์ในแอป Shanling Music ห้า แก้ปัญหาในแอป Shanling Music หก เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ เอ็น เอ เอส ในแอป Shanling Music เจ็ด แก้ไขปัญหาข้อบกพร่องระหว่างการคัดลอกไฟล์ในตัวจัดการไฟล์ แปด แก้ไขข้อผิดพลาดอื่นๆ หากติดตั้ง Firmware เวอร์ชันล่าสุดสำเร็จแล้ว เครื่องเล่นจะแสดงการเตือนและหยุดการอัปเดต ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ